สวัสดีครับ พี่น้อง FC ครับ พบกับนนท์ ชานนท์ ลำเพลิน Official ครับ เลิกงานแล้วครับพี่น้องครับ แจ้งจ่างป่างแล้วครับ ตอนนี้ประมาณ 7 โมงนะครับ กว่าๆ ครับ เราได้มาถึงแล้วนะครับ ถึงไหนครับ ถึงไหนนี่นะครับ ทางกลับมาครับ มื้อแลงเฮาเล่นอยู่วัดรัตนบุรีครับ ทางกลับมาทางผ่านมาพอดีก็เลยแวะนะครับ บ้านอีหล่านะครับ บ้านอุ๋งอิ๋งคือเก่า เพราะว่ามื้อนี้มาทำพิธีตั้งศาลครับพี่น้อง บ่รู้ว่าเริ่มจักโมงนะครับ ทำพิธีตั้งศาลนะครับ โอ้ บรรยากาศดีครับ ยามมื้อเช้า มื้อนี้บ่ค่อยหนาวปานใดพี่น้องเนาะ นี่บรรยากาศดีครับ บรรยากาศดี บ่ค่อยหนาวปานใดครับ ท้องฟ้าแจ่มใส บรรยากาศ โอ้ สุดยอดเลยครับ รถไผน้อย รถไผ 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 โอ้ นึกว่ารถใครครับ รถพี่บ่าวเอก มื้อแลงเล่นบ้านเราได้มื้อแลงพี่น้อง มื้อแลงเล่นบ้านพี่บ่าวเอกได้มื้อแลงเนาะ โอ้ย บรรยากาศนี่ นี่ครับพี่น้อง ทุ่งนาหน้าบ้านอีหล่านี่บรรยากาศดีดีนะครับ อากาศแจ่มใสมาก นี่นะครับ มันกำลังตั้งกัน พิธีตั้งโต๊ะอยู่นะครับ ตอนนี้ เฮ้ย ย่างเลาะทุ่งนี่มันบรรยากาศดีอีหลี นี่ครับ บรรยากาศ โอ้ นี่ครับ มันกำลังเตรียมของนะครับ ตั้งของตั้งโต๊ะ มาต้อนรับอีกแล้ว มาต้อนรับอีกแล้ว <laughs> ทองขาวไปใช้ทองขาว โอ้บรรยากาศมุมนี้ก็สุดยอดแต่พี่น้อง เอ้าไอ้ นก เขา เฮ็ดทางนี้ เมียนเมื่อโตไปแล้ว โอ้พี่น้องนี่ต้นต่ำๆนี่ครับพี่น้องนี่ต้นหยังเนาะต่ำๆนี่ แม่ แหมบไข่อยู่นี่ เขาชวาบ่ เห็นไหมพี่น้องเห็นไหมนี่โอ้ อุดมสมบูรณ์ครับ ต้นน้อยๆก็มาอยู่เนาะ แต่ก่อนบ่อยู่นี่ครับนี่ เขาชวาไหม นี่แต่ก่อนบ่อยู่ได้ซ้ำนี่ ต้นน้อยๆได้ครับพี่น้องนี่
โอ้บักโดลุยแล้ว
โดยังโดงถือกินอัน หนูบ่โด
มันเรื่องมันเอาไปกินมัน
น้องสิย้านคนบ่เนาะนี่ อย่าบินออกเด้อ เดี๋ยวครับพี่น้องต่ำๆเลยครับ เห็นบ่ โอ้เฮ็ดทางอยู่หน้าบ้านดีหลาเลย โอ้บ่ย้านคนพร้อมเด้ออ้ายเอากล้องไปไกลนี่ มาทางนี้ เอาใส่เซลฟี่นะจ๊ะเนาะอย่าตื่นเด้อ ไปแล้วอาลาด โอ้อ้ายโอ้ลูกบ่ลูกแก่แล้วบ่ ลูกแก่ต้นนั้นแหม โอ้เนาะ ฮะ บ่แม่นตะคริวลูกแล้ว ลูก โอ้ยลูกแล้วเนาะ มีใครบ่นั่น ตะคริว <laughs> ตะคริวกินอี ตะคริวกินเลย ตะคริวกินมันบินบ่ได้ มันนั่น มันเป็นลูก โอ้ยอยากอยู่คักเนาะต้นน้อยๆนึงก็ได้ หือ ลูกก็ขุดว่าซั่นขุดหนู ซ่องมันก่อนไม่ใครหรอ ยัง มีโตคือมีใครกัน ไม่เห็น <laughs> โอ้ เป็นตั้งไหนบ่โดดเลยฮะ เป็นได รู้สึกว่า มันโดดจีพ่อถือกินหนูนี่ เอามันได้มันได้มันได้โน นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศมุมไก่ โอ้ยังไม่เห็นพอดีเนาะ นี่นะครับ <coughs> มาหามาถึงแล้วเด้อ นี่นะครับเพิ่นก็จะทำพิธี ขึ้นศาลนะครับทำพิธีตั้งศาลมื้อนี้นะ บรรยากาศดีๆนะครับ นะครับ นี่นะครับ พิธี โอ้นะครับตั้งพิธี ยิ่งใหญ่อลังการครับ สุดยอดสุดยอดนะครับ นี่นะครับคลิปนี้ก็ พาพี่น้องมาจอบ เสิร์ฟก่อนนะครับคลิปแรกเพิ่นบ่ทันเริ่มพิธีครับจักหน่อยพุ่นล่ะครับสิได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ